นี่เป็นครั้งแรกที่คนอีสานเริ่มถามคำถามว่า พรรคเพื่อไทยมันเก่งจริงหรือเปล่าวะ <laughs> พอคุณเศรษฐาบอกว่าแจกคนละหมื่น ไม่เคยมีใครถามนะครับ ว่าเอาเงินมาจากไหน จะเอามายังไง จะได้ยังไง มันจะมีปัญหาอะไรไหม ไม่มีใครถามนะครับพี่น้องครับ มีแต่คนพูดเลยว่าพรรคเพื่อไทยมันเก่ง พรรคเพื่อไทยมันเก่งเศรษฐกิจ มันทำได้อยู่แล้ว พรรคเพื่อไทยจะพูดอะไรเนี่ย ทุกคน โดยเฉพาะอีสานบ้านเฮาเนี่ยแหละนะครับ 10 ล้านเสียงเนี่ย ผมบอกเลยว่าประมาณ 7 ล้านเสียงเนี่ย คนอีสาน เอา เว้าจั่งซี้ซะ <laughs> คนอีสานบ้านเฮานี่เว้าเลย คันเป็นพรรคเพื่อใครแล้วก็ มันเว้าอีหยังก็ใช่เลย เฮ็ดได้แน่นอนนะครับ พวกเรามักจะคิดอย่างนี้ พี่น้องเราทางอีสานน่ะ แล้วก็คนอีสานนี่เชื่อง่ายพร้อมเด้ คันเชื่อแล้วก็เชื่อเลยเด้ คนอีสานบ้านเฮาอ่ะ เขาบอกว่าเขาเฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้อีหลี แล้วก็เขาสิโกง เขาสิอีหยังก็ซ่าง ก็บ่เคยถามต่อเด้ ตราบใดที่เขาปั่นให้ข้อย ข้อยก็พอใจนะครับ มันเป็นอย่างนี้มาตลอดนะ คนอีสานบ้านเรานะครับ ไม่เคยตั้งคำถาม ไม่เคยสงสัยอะไร ปัญหาตอนนี้เนี่ยคือที่พรรคเพื่อใครต้องหวั่นไหวคือ คนอีสานเริ่มตั้งคำถาม ผมไปถามผู้เฒ่าผู้แก่เลย ผมไปจอดกินกาแฟอยู่บ้านกวนบุญ แถวนั้นวิวดีสวยมาก สวยจริงๆ เป็นหมู่บ้านที่สวยมาก ปรากฏว่าผมคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาแปลกมาก ผู้เฒ่าผู้แก่ระดับชาวบ้านเขาบอกว่า เฮ้ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเก่งจริงเหรอวะ เจ้าว่าบ่บักหล่า ยายว่ามันบ่เก่งเด้ แสดงว่าที่ผ่านมามันขี้ตั๋วเฮาบ่นี่เหรอ เขาเริ่มตั้งคำถามนะครับ ตอนนี้พี่น้องประชาชนเริ่มตั้งคำถาม ว่าพรรคเพื่อไทยมันเก่งจริงหรือเปล่า แล้วสิ่งที่มันทำมาเนี่ย ไอ้ที่เขาว่ากันว่ามีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันที่ถูกดำเนินคดีที่ต้องหนีไป 17 ปีเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยคนอีสานเนี่ยไม่เคยสงสัย บอกเลยว่าท่านถูกกลั่นแกล้ง ถูกกลั่นแกล้งเท่านั้น ฟันธงเลย ไม่คุย ไม่ฟังเหตุผลเลยทั้งนั้น คนบ้านเฮาบอกเลยถูกกลั่นแกล้ง ถูกกลั่นแกล้ง ขนาดคุณยิ่งลักษณ์โดนคดีไปกี่ปีก็ยังบอกถูกกลั่นแกล้ง ถูกกลั่นแกล้ง อันเดียว มันสิแกล้งได้ยังไง รัฐมนตรีสมัยยิ่งลักษณ์ติดคุกตั้งบักห้าหกคน มันสิแกล้งได้ปานนั้นอยู่ติพี่น้อง คุณทักษิณนี่เป็น 10 คดี เห็นบ่ล่ะ มันสิแกล้งกันมาได้อยู่บ่ คันเขาแกล้งลาวน่ะ ลาวสิตั้งทนายสู้เฮ็ดหยัง เห็นบ่ อันที่ลาวมานี่ลาวก็เซ็นรับว่ายอมรับผิดเด้นี่ มาติดคุกเด้เนี่ย ลาวหากเบี้ยวบ่ยอมติดคุกซื่อเด้ ปัญหาตอนนี้พี่น้องอีสานเริ่มตั้งคำถามนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของประเทศนี้ นี่อาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงนะพี่น้องครับ คนอีสานจากที่ว่านอนสอนง่าย จากที่เชื่องเชื่อง คนอีสานเริ่มตั้งคำถาม นี่เป็นครั้งแรกที่คนอีสานเริ่มถามคำถามว่า พรรคเพื่อไทยมันเก่งจริงหรือเปล่าวะ